ปัญหาของโลกปัจจุบันนี้ที่มีมีมากก็คือปัญหาที่ตายแล้วเกิดนี่มีน้อยตายแล้วสูงรู้สึกจะมีมากขึ้นทุกทีนี่เป็นปัญหาใหญ่โตอยู่กับจิตใจของนักเกิดนั่นแหละด้วยความเข้าใจว่าตายแล้วสูนนี่ก็คือเรื่องของกิเลสพาให้เข้าใจไม่ใช่ความจริงพาให้เข้าใจผู้เชื่อตาม ความสําคัญของกิเลสจึงทําให้ผิดไปเรื่อยๆคนที่เข้าใจว่าตายแล้วศูนย์ย่อมไม่คิดเตรียมเนื้อเตรียมตัวเพื่ออนาคตเพราะหมดหวังแล้วทั้งๆท,ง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 ที่สิ่งที่จะเป็นไปให้จดประสบพบเห็นจริงต่างๆทั้งๆท,ท,ที่เราไม่หวังก็ตามมันมีอยู่คือใจ ปัญหานี้ทําเป็นการทําลายตัวเองไปในตัวผู้ที่วัดมีความเข้าใจว่าตายแล้วเกิดยังต้องมีการนะมัดระวังับเกิดแล้วจะเป็นยังไงถ้าว่าเราทําไม่ดีเสียอย่างนี้ไปเกิดก็จะได้รับสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายเป็นเครื่องตอบแทนแม้เราไม่ปรารถนาก็ตามเพราะยังไงจิตจะต้องเกิดต้องรับผลแห่งกรรมนั้นนี่ คนนี้มีความขยะกขยงต่อสิ่งที่ไม่ถึงปรารถนาแล้วก็ไม่กล้าทาแต่ผู้ที่ว่าตายแล้วศูนย์นี้รู้สึกจะศูนยญไปโดยประการทั้งปวงในเรื่องบาปบุญคุณโทษอะไรทั้งหมดพอยังลมหายใจอยู่เท่านั้นเมื่อสิ้นลมหายใจแล้วก็หมดปัญหาการทําบุญทําบาปจิงไม่มีความหมายอะไรทั้งสิ้นนอกจากเป็นความต้องการในปัจจุบันว่าจะทําอะไรแล้วก็ทําตาม ได้ชอบภูนี้ชื่อว่าความคิดเช่นนี้ชื่อว่าการทําลายตนเองไปในตัวนั้นในหลักธรรมของพระพุทธเจ้าก็มีเขีนสิ่งทั้งหลายเที่ยงคือพวกทิฏฐิต่างๆเจ้าทิฏฐิต่างๆที่เข้ามาสนทนาธรรมกับพระพุทธเจ้า ตายแล้วสูญบ้างตายแล้วเกิดบ้างทุกสิ่งทุกอย่างเที่ยงแล้วสัตว์เคยเกิดเป็นชนิดใดก็ต้องเกิดเป็นชนิดนั้นอย่างนี้ถึงเคยเกิดเป็นสัตว์ชนิดนั้นก็ต้องเกิดเป็นชนิดนั้นเคยเกิดเป็นคนต้องเป็นคนเรื่อยไปเที่ยงต่อกาเนิดของตนที่เคยเกิดเป็นอะไรก็เที่ยงไปห,หมดเลยนี่ก็เป็นเรื่องของความสําคัญไม่ใช่ความจริง เรื่องของกิเลสจ,จึงเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากเมื่อเราพิจารณาเมื่อเราเรียนเรื่องของกิเลสซึ่งมีอยู่ภายในาจิตใจของเราด้วยหลักธรรมมาเป็นเครื่องพิสูจน์เรายิ่งจะเห็นสิ่งที่น่ากลัวที่เป็นเครื่องหลอกลวงจากกิเลสแทบจะพูดได้ได้ว่าทุกระยะที่เป็นตัวกระซิบกระซาบเป็นตัวบังคับบัญชาอํานาจมากอํานาจน้อยมีอยู่กับกิเลสนี้ทั้งสิ้นเราเป็นติดยัียงคล้อยตามมันคล้อยตามมันจนกระทั่งลืมตัว ว่าความคิดที่นั่นเป็นสิ่งที่ถูกต้องไปหมดที่น่าเชื่อยึดเชื่อไปเลยนี่เรียกว่าลืมตัวเราไม่ทราบได้ว่าสิ่งที่คิดนั่นเป็นทางถูกหรือทางผิดเพราะเคยเชื่อธรรมชาติที่งมง,งายนี้มานานยิ่งเลยคือธรรมชาติที่ไม่มีค่าสำหรับผู้มีค่า จึงต้องได้ระวังการที่จะพิสูจน์ถึงเรื่องเกิดเรื่องตายนี่เราจะพิสูจน์อะไรไปเรียนที่ไหนมันก็ไม่สิ้นไม่สุดไม่สามารถที่จะระงับดับความสมพันญเหล่านี้ได้นอกจากการปฏิบัติต่อจิตใจโดยเฉพาะคือจิตตภาวนาอันนี้เป็นทางตรงแนวต่อความจริงจะต้องทราบทั้งสิ่งที่ปลอมทั้งสิ่งที่จริงซึ่งมีสิ่งอยู่ภายในจิตอันเดียวกัน อย่างอื่นไม่มีทางทราบได้จะเรียนมากเรียนน้อยก็าตามไม่ได้ประมาทเพราะการเรียนไม่ใช่การชำระก,กิเลสนี่จดจำเอาตามการเรียนมาเฉยๆกิเลสมันมันก็เป็นกิเลสอยู่โดยตรงถ้าเราไม่แก้เหมือนเราสร้างแปลนบ้านแปลนเรือนนั่นแหละจะทำแปลน,นได้สักกี่มากน้อยถ้าเราไม่ลงมือทำมันก็เป็นแปลนเฉยๆมันไม่เป็นตัวบ้านตัวเรือนขึ้นมาได้น การจดจําเรื่องชื่อเสียงของกิเลสจะเลียงไปขนาดไหนก็เลียงไปม,มันก็เป็นแต่ชื่อแต่ตัวกิเลสจริงๆมันก็เป็นกิเลสของมันอยู่อย่างนั้นไม่บกพร่องไปแม่นิดหนึ่งด้วยการจดจําจึงไม่สามารถที่จะแก้กิเลสตัวตัวสําคัญต่างๆภายในจิตใจได้นอกจากเราจะปฏิบัติ การปฏิบัติเช่นจิตจตภาวนาก็คือการปฏิบัติต่อจิตใจการเรียนเรื่องจิตใจของตนเองวิถีของจิตใจคิดไปในแง่ใดบ้างมีมากน้อยหนักเบาไปทางใดทางดีหรือทางชั่วเพราะมีทําเป็นเครื่องพิสูจน์ท่านสอนว่าอย่างไรที่ควรจะละที่ควรจะ,ะ,รจะ,ะงับที่ควรจะดับที่ควรจะส่งเสริมเนี่ยท่านบอกไว้หมดเช่นจิตมีความฟุ้งซ่าน เป็นการก่อควรมตัวเองฟุ้งซ่านมากก่อควรมากทำลายตนเองมากเนี่ยให้พยายามระง,งับดับความคิดเหล่านั้นด้วยอุบายต่างๆตามแต่จะเห็นควรเช่นกำหนดภาวนามีบทธรรมบทใดเป็นหลักยึดแทนอารมณ์อันที่จะทำให้ฟุ้งซ่านนั้นเสียจิตก็ย่อมมีทางสงบลงได้พอจิตสงบลงได้แล้วก็ทราบว่าจิตพักงานพักงานวุ่นเนี่ยีเพียงตอนนี้ ก็พอทราบเงินต้นขั้นจิตมีความสงบมั่นคงเข้าไปโดยลำดับก็ยอมทราบจิตและทราบธาตุทราบขันเรื่องของธาตุของขันไปโดยลำดับว่าจิตเป็นอย่างธาตุขันเป็นอย่างไม่ใช่อย่างเดียวกัน แม้จะอาศัยอยู่ในธาตุขันอันเดียวกันก็ตามเทียบแล้วก็เหมือนกับเราอยู่ในบ้านบ้านนั้นเป็นบ้านจริงแม้เราจะอยู่ในบ้านเราก็เป็นเราคนหนึ่งจริงไม่ใช่อันเดียวกันเป็นแต่เพียงว่าอาศัยกันอยู่เท่านั้นเช่นเราเราอยู่ในบ้านบ้านจริงไม่ใช่เราเราจึงไม่ใช่บ้านแต่เป็นเพียงอาศัยกันหรือว่าบ้านของเราธาตุขันนี่เป็นของเราคือหมายถึงจิตเรานี่ไม่ใช่บ้าน ่ใเราไม่ใช่ธาตุาขันธาตุขันไม่ใช่เราแต่เมื่ออาศัยความรับผิดชอบกันอยู่เราจะเรียกว่าธาตุขันเป็นของเราตามหลักสมมุติมันก็ไม่ผิดแต่ยังไงมันก็เป็นคนละอย่างอยู่โดยดีนการการเรียนทางจิตตภาวนาทราบไปโดยลํำดับลําดับอย่างนี้พร้จิจมีความหนักในทางใดจิตจะมีความบึกบืนหรือมีความ สาะแสวงในทางนั้นเสมอทำเมื่อมีสติมีปัญญาคอยสอดส่องคอยสังเกตอยู่แล้วเราจะทราบว่าจิตนี้ชอบคิดในทางนั้นมากเมื่อจิตคิดในทางนั้นมากก็เป็นเหตุให้เราเกิดความตนใจว่าทางนั้นมันเป็นเป็นอะไรเป็นทางดีหรือทางชั่วเป็นทางผูกมัดหรือทางแก้หรือทางถอดถอนเนี่ยถ้าเป็นทางผูกมัดเป็นทางจะสั่งสมความชั่วหรือความทุกข์ขึ้นมาแก่เราเราก็พยายามแก้ไขพยายามหักห้ามด้วยวิธีการต่าง นี่นี่แหละมันมีทางแก้กันได้อย่างนี้การพยายามอยู่โดยสม่ำเสมอไม่ลดละย่อมมีทางที่จะหักห้ามสิ่งไม่ควรนั้นได้จนกระทั่งขาดจากกันไปได้เหมือนกับเราตัดไม้ตัดฟันครั้งหนึ่งมันไม่ขาดสองครั้งเข้าไปสามครั้งเข้าไปหนุนไปจนกระทั่งม้านั่งขาดจริงๆเพราะความพยายามตัดอยู่เสมอ การตัดกระแสะของจิตที่ชอบคิดในแง่ไม่ดีด้วยความพยายามอยู่เสมออย่างนี้ก็เป็นไปได้ทํานองเดียวกันตัดสิ่งใดขาดออกไปจากจิตก็ทราบชัดว่าสิ่งนั้นได้ขาดไปแล้วจากใจเงื่อนที่จะต่อให้เกิดความทุกข์ความลำบากเพราะความคิดเช่นนั้นไม่มีอีกต่อไปแล้วอย่างนี้ก็ทราบนะกิเลสประเภทใดที่จิตชอบคิดชอบยึดชอบเหนียวชอบยึดมั่นถือมั่น ก็คิดในแง่นั้นมากๆกำหนดพิจาณาแก้ไขกันโดยทางปัญญาอยู่โดยสม่ำเสมอต่อไปวิเลตประเภทนั้นหรือความคิดประเภทนั้นก็ค่อยอ่อนกำลังลงไปสติปัญญาก็ค่อยแก่กล้าขึ้นมาจนกระทั่งตัดขาดได้น่ะค่อยตัดขาดไปทีละกิ่งสองกิ่งถ้าเป็นไม้ตัดขาดทีละรากสองรากถ้าเป็นรากไม้แล้วรากไม้ต้นหนึ่งมันมีมากน้อยเพียงไรก็พยายามตัดมันจนกระทั่งมันโค่นมันล้มลงไป ถอนจนกระทั่งรากแก้วขึ้นมาได้ด้วยความพยายามตัดทีละลากสองรากเข้าไปต้นไม้มันทนไม่ไหวเพราะการตัดอยู่โดยสม่ำเสมอตัดไม่หยุดไม่ละไม่ลดละมันก็ขาดไปได้หมดนะ่นในเรื่องกระแสของกิเลสท,ที่ออกไปจากกิจมันก็มีมากมายเช่นเดียวกับรากไม้รากฝอยนะ่ะสําคัญรากแก้วมันก็มีรากเดียวแตตัวกิเลสจริงๆมันก็มีคือ,อมีอวิชชาอันเดียวเท่านั้นแหละเป็นหลักใหญ่่านาะเรียกว่ารากแก้วของกิเลสคืออวิชชา พยายามตาดัดมันแตกไปทางตาทางหูทางทางตา,งตางนี้มันก็ไปหลายเงื่อนไปหลายแขนงมันกันรูปอะไรบ้างนี่มันแตกกระจายออกไปมากมายก,ก่ายกองแต่มันออกไปทางตาไปสู่รูปแล้วรูปอะไรบ้างนั่นแหละมันแตกแขนงไปซึ่งจะเป็นเรื่องของกิเลสทั้งนั้นเมื่อจิตคิดไปทางกิเลสคิดไปทางเสียงเสียงอะไรบ้างนั่นมันก็แตกแขนงกันไปอีกเป็นรากฝอยไปเรื่อยๆแต่ยังไงก็ตามเรา เราก็ทราบว่ารากฝอยก็คือรากฝอยของกิเลสตัวนี้จะรากฝอยอะไรเสียงลักษณะใดถ้าเป็นเสียงที่จะทําให้เกิดกิเลสขึ้นมามันก็ทราบเป็นเรื่องของกิเลสด้วยกันมันก็พยายามตัดพยายามแก้คลี่คลายอาก็เห็นทั้งรูปมันเป็นอะไรถึงรักถึงชอบถึงเกลียดถึงโกรธแย่ออกไปใครเป็นผู้โกรธโกรธเพราะเรื่องอะไรโกรธแล้วได้ประโยชน์อะไร ความโกรธเป็นความรุ่มร้อนเป็นความทุกข์แล้วทําไมขยันโกรธโกรธให้ตัวเองแขงชั่วอโกรธให้คนอื่นซึ่งตัวเองก็เป็นทุกข์แล้วเขาก็เป็นทุกข์ด้วยยิ่งเพิ่มความทุกข์ความทร,รมานใจทั้งตนและเขาขึ้นอีกมากมายการโกรธให้ตัวเองยังมีทางที่จะแก้ไขตัวเองเพื่อถอดถอนความโกรธนี้ได้แต่ส่วนมากไม่ยอมโกรธตนเองที่จะให้เกิดอุบายปัญญาขึ้นมาในการแก้ตัวเองเพราะความโกรธตนเองนั้น มักจะไปโกรธคนอื่นเหล่านี้เป็นเรื่องของกิเลสเราแยกไปดูไปพิจารณาไปรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสมันมีขแนขแนงแขนงไปออกไปทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายเนี่ยแล้วก็ประมวลลงมาทางใจคือธรรมารุณโดยอาศัยรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสที่เคยสัมผัสมาแล้วนั้นมาเป็นอารมณ์ของใจคลุ่นคิดอยู่ตลอดเวลานี่ก็เป็นการสั่งสมกิเลสประเภทหนึ่งๆขึ้นมาเรื่อยๆ เนี่ยมันแตกแขนงออกมาแล้วแตกออกมาจากใจสติปัญญาอย่างทราบอยู่ภายในจิตใจมันก็ย่อมทราบได้โดยอยู่โดยดีหนีไม่พ้นถ้าลงสติปัญญาได้เจาะลงที่ตรงไหนไม่ทราบมากก็น้อยสําคัญที่เกียรตนาสําคัญที่ความจดจ่อจะทําให้ทราบไม่ทราบในวาระนี้ต้องทราบในวาระต่อไปจนได้ไม่ทราบน้อยก็ต้องทราบไม่ต้องไม่ทราบมากก็ต้องทราบน้อยทราบไปแล้วโดยลําดับๆมันก็มากไปเองค่อยขาดไปทราบตรงไหนแล้วมันก็ค่อยละ ลนละก,กันไปเรื่อยๆเจ้ากระทั่งตัดขากันไปนี่แหละท่านว่าตัดเฉลี่ท่านตัดอย่างนี้เช่นเดียวกับเราตัดรากฝอยของมะของต้นไม้ตัดไปตัดมาก็ไม่มีรากอะไรเหลือสุดท้ายก็ยังเหลือแต่รากแก้วเขาถอนพวดขึ้นมาหมดไม่มีเหลือเอาไปปลูกไม่ต้นนั้นมันตายแล้วเรื่องของจิตพบชาติมันอยู่ที่จิตอ่ ความศูนย์มันจะมันอยู่ที่ไหนเราไม่เห็นทําไมเราไปเหมามันได้มาตายแล้วศูนย์นั่นอะความศูนย์มันอยู่ที่ไหนเราเราถึงได้มาพูดแต่พบชาติคือความไม่ศูนย์มันอยู่ที่จิตนี่เราทําไมไม่ดูตรงนี้ใครแสดงพบชาติขึ้นมาให้เราเห็นในระยะน,นี้เรานั่งอยู่เวลานี้ถ้าไม่ถ้าม,มันไม่มีเกิดมันจะมีรูปมีการมารมอย่างไงการเกิดนั้นมันเอาอะไรมาเกิดถ้าไม่เอาของมีอยู่มาเกิดจะอ,อะไรมาเกิดาธาตุขันนี่ออกมาจากอะไร ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟก็เอาสิ่งที่มีอยู่มาผสมกันคือธาตุดินธาตุน้นำธาตุลมธาตุไฟมาผสมกันเรียกว่าส่วนผสมอาศัยจิตจิตก็เป็นของมีอยู่ถึงเข้ามาอยู่ได้ของมันมีจะเอามาได้ยังไงนี่มันล้วนแล้วตั้งแต่อาศัยสิ่งที่มีอยู่มาประกอบกันเข้าแล้วเป็นรูปเป็นกายเป็นหญิงเป็นาชายเป็นต้นไม้ภูเขาอะไรเหล่านี้เป็นต้นมันมีอยู่ทั้งนั้นถ้าไม่มีมันประกอบไม่ได้มันปรากฏตัวขึ้นมาไม่ได้แล้วเราที่วัดตายแล้วสูญในขณะนี้มันสูญหรือไม่สูญมันออมาจากไหนมันถึงมาเกิดนี้ ถ้าหากว่ามันศูนย์จริงๆแล้วมันมาเกิดได้อย่างไรฮนานนี่ปัญหาแก้ตัวเองพิจารนาแยกแยะลงไปมันออกมาจากสิ่งที่มีอยู่สิ่งที่มีอยู่จึงปรากฏตัวขึ้นมาได้ไม่มีปรากฏขึ้นมาไม่ได้นี่ลราพบชาติคือความสืบต่อแห่งพบทำชาติเป็นกําเนิดเกิดในที่นั้นที่นี่มันมีเชืองมันอยู่ภายในจิตใจนี้ตัวนี้จึงเป็นตัวพบตัวนี้จึงเป็นตัวชาติตัวนี้จึงเป็นตัวไม่ศูนย์เป็นตัวเกิดตัว แกต,ตัวเตลตัวเจ็บรตายมันอยู่ที่ตรงนี้หมดรวมหมดส่วนความศูนย์นั้นมองไม่เห็นถ้ามันศูนย์ได้ยังไงมันศูนย์อยู่ที่ไหนเห็นแต่ความมีอยู่ภายในจิตใจความศูมนย์ภายในจิตใจมันไม่มีไม่เห็นไม่ปรากฏแล้วตายแล้วมันจะศูนย์ได้ยังไงเมื่อมันไม่มีสิ่งที่จะให้ศูนย์มันมีแต่สิ่งที่มีอยู่ทั้งนั้น แล้วเราจะอะไรมาสูญความสําคัญมันมันสาคัญหลอกตนต่างหากความจริงแล้วมันเป็นอย่างนี้อย่างที่ว่านี้มันมีอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างภายในจ,ใจิตใจพร้อมที่จะเกิดเพราะสิ่งที่จะทำให้เกิดมีอยู่ภายในจ,ใจิตใจรากเงาเข้ามูลของมันก็คืออวิชชานี้ตัวให้เกิดโดยไม่เป็นอย่างอื่นเลยถ้าตัวนี้ยังไม่ออกจากหินแล้วต้องเกิดบันยังคําตลอดกลับตลอดกันไม่มีกําหนดกฎเกณฑ์ไม่มีต้นมีปลายเลยต้องเกิดแล้วตายเกิดแล้วตายอย่างนี้เพราะเชื่ออันนี้ยังมีอยู่ภายในจิตใจ นี่เป็นความจริงที่ประจักษ์ที่มีอยู่ภายในจิตใจเราจะลบไม่ได้ว่าลบให้มันสูญไปไหนมันได้แต่ความสําคัญเฉยๆผลสุดท้ายกับผู้ที่สําคัญว่าตายแล้วสูญน,นั่นแหละไปเกิดอีกไปรับความทุกข์ความลําบากที่ตนเข้าใจว่าตายแล้วมันก็หมดไม่มีอะไรที่จะมาสืบต่อข้างหน้าแล้วะอยากทําอะไรแล้วก็ทําอยากทําบาปทําอะไรก็แล้วแต่ตามใจของเราในวาที่มีชีวิตในขณะที่มีชีวิตอยู่นี้ตายแล้วหมดความหมาย ที่นี่เมื่อมันไม่หมดความหมายตามความสําคัญตนแล้วใครจะเป็นคนรับความชั่วช้าละาโมกทั้งหลายเหล่านี้ก็คือเราเองเป็นคนรับเมื่อไปเช่นนั้นเรากล้าเสี่ยงแล้วเหรอนี่เพราะเราเป็นคนรับผิดชอบเราอยู่ตลอดเวลาเหตุใดยังจะต้องไปเสียท่าเสียทีแลวไปล่มจมถึงขนาดนั้นด้วยอํานาจของกิเลสมาครอบงำด้วยความสําคัญมาหลอกลวงตนเองต่าน,นั้นความจริงมีอยู่ทําไมเราจึงไม่ดูความจริงก็คือใจใจนี่ไม่สูญเชื่อแห่ง ิเลธทีท่เชื่อแห่งภพแห่งชาติซึ่มีอยู่ในใจนี้ก็อยู่กับใจนี่แหละตัวประกันตัวตีกลาที่จะให้เกิดมันมีอยู่ภายในจิตใจแล้วมันจะสูญไปไหนจะสูญได้อย่างไรนี่คือความจริงมันสูญไม่ได้ความสําคัญเรามันสูญได้สูญได้ตามความสาคัญเฉยแต่ความจริงมันไม่สูญแล้วบาปบุญคุณโทษที่ทําลงไปมันก็เข้าไปอยู่ภายในจิตไม่ไปอยู่ที่อื่นเพราะจิตเป็นโรงงานผิดออกมาจากที่นั่นมันก็อยู่ที่นั่นจะไปไหน มันเกิดขึ้นที่นั่นให้ผลกันที่นั่นดีชั่วมันอยู่กับจิตจิตจะไปเกิดในสถานที่ใดพบใดแดนใดก็ตามมันไปด้วยกําลังแห่งกรรมกาลังแห่งวิบากแห่งกรรมมันถับใจให้ไปเนี่ยมันจะสูญไปไหนถ้ายแล้วมันพร้อมเสมอที่จะเกิดจะเกิดสูงต่ําขนาดไหนนั้นมันแล้วแต่อํานาจแห่งกรรมที่มีอยู่ภายในใจิตใจซึ่งตนสังสมไม่แล้วนี่เป็นหลักความจริงในการเรียน เรื่องความจริงเหล่านี้จึงต้องเรียนลงที่ใจพิจารณาลงที่ใจนี้ดังที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้ว่าตัดตรงนั้นเขา้ามาตังนี้เข้ามาด้วยกิตตภาวนาคือเราทราบด้วยปัญญามันมีความสัมผัสสัมพันธ์กับสิ่งใหมีความสนใจกับสิ่งใหนสิ่งนั้นเป็นดีหรือเป็นทางดีหรือชั่วเป็นสิ่งดีหรือชั่วเราตามรู้เสมอด้วยกิตตภาวนาของเราเราทราบเมื่อทราบแล้วพยายามแก้ไขพยายามตัด กันด้วยอุบายของสติปัญญาจนกระทั่งตัดขาดตัดขาดมาโดยลําดับลําดับน่ะนี่แหละท่านพิจารณาทางคิตตภาวนาหรือท่านมานั่งกรรมฐานท่านนั่งอย่างนี้แ่ะจะนั่งอยู่ในป่าในเขาอยู่ลุกขมูลลมไม้ที่ไหนก็เถอะก็คือนั่งเรียนเพลงของจิตเพลงเรื่องความเกิดความแก่ความเจ็บความตายการสั่งสมกิเลสวิถีทางเดินของกิเลสคือความโลภความโกรธความหลงมันเดินอยู่ที่จิตมันเกิดอยู่ที่จิตมันหลั่งไหลออกจากที่จิตนี่ไป เป็นภาพต่างๆให้เราลุ้นเลงมันเทิงให้เราโศกเศร้าเสียใจมีแต่เรื่องที่ภาพที่ออกไปจากจิตนี้ทั้งนั้นการเรียนจึงต้องเรียนลงที่นี่และต้องทราบทั้งดีทั้งชั่วโดยลําดับลำดับแล้วมันตัดขาดออกจากกันรเรื่อยๆขาดไปเรื่อยๆแล้วจิตมันก็หดตัวเข้ามาหดตัวเข้ามาเพราะมันขาดสิ่งที่สืบต่อหดตัวเข้ามาย่นเข้ามาย่นเข้ามานี่แหละเรียกว่าตัดพบตัดชาติส่วนหยาบตัดเข้ามาเรื่อยๆเข้ามาสู่ความละเอียดตัดเข้ามา แม้ที่สุดร่างกายของเหล่านี้ก็เห็นชัดตามไปจริงว่ามันเป็นแต่เพียงว่า,าธาตุขันเท่านั้นนักคือาธาตุสีดินน้ำลม,มไฟมาผสมกันเข้าโดยมีจิตเป็นเจ้าของเข้ามายึดครองแล้วก็ว่าเป็นรูปเป็นกายเป็นหญิงเป็นชายเป็นสัตว์เป็นบุคคลเมื่อมันทราบชั้นแล้วมันก็สลัดพาณาจิตอีรูปก็สักแต่ว่ารูปเวทนาก็สักแต่ว่าเวทนาไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราสัญญาสังขารวิญญาณแต่ละอย่างอย่าง มันสักแต่ว่าตามความจริงของมันเท่านั้นไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรานี่ปัญญามันทราบลงไปอย่างนี้เมื่อทราบชัดว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราแล้วใครจะไปกล้าถือทั้งทั้งที่ทราบชัดอยู่แล้วว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราใครจะไปกล้าถือว่าเป็นเราใครจะไปกล้าแบกขามว่าสิ่งนี้เป็นเราเป็นเราไม่กล้าเพราะปัญญาอย่างทราบหมดแล้วจะไปกล้าไงปัญญาเป็นสิ่งที่แท้ที่จริงตามหลักความจริงคือรู้จริงเห็นจริงก็คือปัญญาเป็นผู้รู้เป็นผู้พารู้ปาเห็น เราพิจารณาให้เห็นตามความจริงเมื่อความจริงเป็นอย่างนั้นแล้วเราจะไปกล้าฝืนความจริงได้อย่างไงว่าไม่ใช่เราโดยทางปัญญาแล้วเรายังจะไปถือเอาฝืนไปถือมันก็ไม่ใช่ปัญญามันก็เป็นเรื่องของกิเลสในการแก้นีน่แก้โดยปัญญาเพื่อแก้กิเลสต่างหากไม่ใช่เพื่อสังสมกิเลสนั่นมันก็ทราบชาัดลงไปอย่างนี้น,น,รรนี่การเรียนการตัดภพตัดชาติการเรียนเรื่องวิถีของกิเลสการตัดกิเลสเรียนอย่างนี้จนกระทั่งว่า ธาตุขันก็สักแต่ว่าธาตุว่าขันนั่นคือรู้ตามเป็นจริงและมันปล่อยอย่างนั้นแหละไม่มีใครมาบอกให้ปล่อยปัญญานั่นแหละเป็นผู้พาให้ปล่อยเมื่อเข้าใจแล้วก็ปล่อยปลอยปล่อย,อยถ้าจะสิ่งไหนยังไม่เข้าใจพิจารณาค้นคว้าเข้าไปจนกระทั่งถึงถึงความจริงคือเข้าใจเต็มภูมิแล้วปล่อยน่ะสุดท้ายมันมีอะไรตัดนากฝอยเข้ามาโดยลําดับลําดับมันก็ถึงรากแก้วมันเท่านั้นเองตัดไม่มีอะไรสืบต่อกันแล้วภพชาติอย่างอื่นมัน ขาดไปโดยลาดับลําดับยังเหลืออยู่อะไรเนี่ยฟาดฟันเข้ามาก็ถึงตัวอวิชานั่นแหละนี่แหละตัวกิเลสแท้กิ่งก้านสาขาของกิเลสตัดขาดมาหมดยังเหลือแต่ตัวกิเลสแท้ได้แกออวิชานี่อวิชชาจะอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่จิตเท่านั้นอวิชชาไม่อยู่ที่อื่นครอบอยู่กับจิตจนกระทั่งจิตก็เข้าใจว่าอาวิชชานั้นเป็นตนตนเป็นธรรมชาติเห่นั้นเนี่ย เมื่อปัญญายัางยังไม่ทราบชัดแต่มันก็ทนไม่ได้เพราะฟังคําที่ว่าปัญญาเถอะมีความฉลาดแหลมคมเมืเม่อนํามาใช้ในสิ่งใดก็ต้องเห็นความจริงในสิ่งนั้นแล้วเราเรานํานมาใช้ในจิตซึ่งมีกิเลสคืออวิชชา,าอยู่ที่จิตทําไมจะไม่ทราบแล้วทําไมจะทําลายกันไม่ได้ทําไมจะตัดขาดกันไม่ได้เมื่อสิ่งอื่นปัญญาสามารถตัดขาดได้แล้วสิ่งนี้ทําไมปัญญาจะสามารถตัดขาดไม่ได้ล่า ัญาก็สามารถตัดขาดได้อันนี้ตัดพอตัดขาดอันนี้แล้วทราบชัดเราจะพูดแบบโลกเขาเรียกว่าร้อยเปอร์เซ็นเออหมดกันจะทีเถอะเรื่องเกิดเรื่องตายเรื่องกองทุกข์ความทรมานท่องเที่ยวในวัฏสงสารพบน้อยพบใหญ่เป็นมาขี่กลับขี่คันจนนับไม่ถ้วนตัวนี้พาให้เป็นตัวนี้พาให้เกิดตัวนี้พาให้ตายตายแล้วตายเล่าเกิดซ้ําเกิดซากเกิดไม่หยุดไม่ถอยทุกข์ซ้ำซากซากไม่หยุดไม่ถอย มายุติกันแล้วเหลือในครั้งนี้คราวนี้ยุติด้วยอะไรเหตุผลอะไรถึงต้องยุตินั่นยุติตรงที่ข่าเชื่ออันใหญ่ขาดกระเด็นออกจากใจแล้วนั่นเหลือแต่ความรู้ล้วนๆที่เรียกว่าความเมยสุดนั่นเป็นจิตแท้เป็นธรรมแท้ไม่มีสิ่งใดเข้าไปเคลือบแฝงเลยแม้นิดหนึ่งผู้นี้แลเป็นผู้ไม่เกิดที่นี่สิ้นสุดแล้วแต่ไม่ใช่ศูนย์ฟังสิ อันไหนที่มองคิดนาคน้นคว้าแล้วหาความศูนย์มันไม่มีมันเดากันอย่างนั้นแหละเรื่องกิเลสพาให้คนเดาเพราะฉะนั้นจึงได้รับความทุกข์เพราะกิเลสแต่ก็ยังไม่ยอมเห็นโทษของกิเลสเพราะความด้นเดาเพราะความสําคัญมเมาอหมดแ,แล้วแล้วมันก็ไม่จริงเลยมีแต่ของปลอมเต็มตัวเต็มหัวใจความทุกข์จึงเต็มหัวใจด้วยเมื่อเรียนให้เขาถึงความจริงทุกสิ่งทุกอย่างแล้วความปลอมมันก็สลายตัวมันไปจึงได้เห็นโทษชัด เจนว่าสิ่งเหล่านี้มีแต่ความจอมปลอมทั้งหมดที่เราได้รับความทุกข์ความทรมานมานแม้ในปัจจุบันชาติที่เราจําได้นี้เพียงเท่านี้เราก็ทราบชาัดว่าเป็นความทุกข์เพราะกิเลสตัวเดียวนี่เท่านั้นเพราะกิเลสอันเดียวนี่เท่านั้นถ้าเป็นธรรมแล้วไม่ทําให้เราเกิดทุกข์แน่รู้แล้วชัดเจนทีนี้มีแต่ธรรมล้วนๆภายในจิตใจแล้วอะไรจะมาทําใจให้มีทุกข์อีกต่อไปนี้ไม่มีแน่มันแน่อย่างนี้ละ่ะนี่เราเรียนธรรมาภายนาจในจิตใจ เรียนธรรมะภาคปฏิบัติภาคภาวนาเห็นจริงอย่างนี้ชัดเจนอย่างนี้กิเลสแตกกระจายไปด้วยวิธีนี้เนี่ยไปด้วยวิธีปฏิบัตินี้ไม่ใช่ด้วยวิธีจําเนี่ยเป็นวิธีทําการแก้กิเลสหรือการตัดกิเลสทํางานกับกิเลสทําอย่างนี้เมือ่อกิเลสสิ้นสุดไปแล้วภายในจิตใจจิตใจนั้นซึ่งเป็นเจ้าปัญหามาแต่ก่อนเพราะกิเลสพาให้เป็นเจ้าปัญหาพาให้เป็นตัวปัญหามันก็สิ้นสุดกันไม่มีสิ่งใดเหลือเลยนี่ นี่แหละความชิ้นสุงของสูตของวัตตะแต่ไม่ใช่ความศูนย์อันเรื่องความศูนของวัตตะนั้นถูกต้องคือมันไม่มันไม่มีต่อไปอีกแล้วศูนย์ชิ้นจากความสืบต่อแห่งภพแห่งชาติเกิดแก่เก็บตายต่อไปนั้นไม่มีเป็นความศูนชิ้นจากสิ่งนั้นถ้าเราว่าศูนย์อย่างนี้ถูกต้องแต่ว่าจะศูนชิ้นอะไรไม่มีเลยอย่างนี้ไม่ได้ไม่ตรงตามความจริงความจริงก็คือความบริสุทธิ์นั่นเมื่อเรียนเข้าถึงความจริงเต็มส่วนแล้วความบริสุทธิ์เด่น แสดงขึ้นมาอย่างเด่นชัดภายในจิตใจจิตเป็นธรรมธรรม,มจิตนี่ไม่ใช่ความศูนย่นอย่างพระพุทธเจ้าทันตรัสรู้แล้วกิเลสสิ้นศูนย์ไปหมดไม่มีอะไรเหลือภายในพระทัยแล้วยังต้องอาศัยความบริสุทธิ์นั่นแหละประกาศทมสอนโลกมาตั้ง 45, สี่สิบห้าพระพันษาถึงได้พระนิพพานหากว่าความบริสุทธิ์นี่ได้สูญสิ้นไปแล้วพระพุทธเจ้าจะเอาอะไรมาประกาศศาสนาเล่าในขณะที่สิ้นกิเลสนั้นแล้วจิตก็ได้สูญไปด้วยแล้วนําอะไรมาสอนโลกล่ะแปดหมื 80, ่นสี่พันพระธรรมขันธ์ไม่ออกมาจาก จิตที่บริสุทธิ์ซึ่งไม่ใช่ศูนย์ไม่ใช่จิตศูนย์นั่นจะออกมาจากไหนน,นั่นเนี่ยเรียนทําให้ถึงนี้หายสงสัยปัญหาโดยประการทั้งปวงหมดสิ้นไม่มีเหลือเมื่อเรียนจบเจ้าปัญหานี่แล้วตัดเจ้าปัญหาออกจากภายในะจิตใจหม,หมดปัญหาอยู่ไหนก็อยู่เธอเนี่ยความสมบูรณ์มีอยู่ที่ใจนี้ความสุขมีอยู่ที่ใจนี้ ถ้าปฏิบัติให้ถูกต้องตามหลักธรรมของทีเจ้าแล้วคนเราจะไมนน่ได้บ่นถึงเรื่องความทุกข์ความลาบากดาเนินไปตามหลักเหตุผลทุกข์ก็ยอมรับว่าทุกข์จนก็ยอมรับว่าจนเพราะเราอยู่ในโลกอนิ้จังมันก็ต้องมีสูงมีต่ำมีรุ่งดนดอนมีได้มีเสียมาเป็นธรรมดาแต่เรียนธรรมานแล้วรู้ตามความจริงของมันไม่บน่นทุกข์ก็ยอมทนรับตามเหตุตามผลมีก็รับตามเหตุตามผลไม่ปีนเกียวกับธรรมคือคติธรรมดา ็สบายแม้จะมีกิเลสอยู่ก็พอสบายพอปรงพอวางได้แต่ถ้าหากว่าไม่เกี่ยวข้องกับธรรมเลยไม่นำธรรมมาวิจัยไม่มีผลเลยแล้วมีแต่ความต้องการของใจอย่างเดียวความต้องการนั่นแหละจะพาคนไปลงง่มจมความต้องการนั่นแหละทาลายจิตใจคนให้รับความเดือดร้อนอยู่โดยสม่ำเสมอตลอดมาไม่มีอะไรคือความต้องการมันต้องการโดยไม่มีเหตุมีผลนี่ไม่ตรยากตะพัดตะคือยากไม่ทราบอะไรเป็นพิษอะไรเป็นภัยยากเท่นั้นกินกันไปเรื่อยๆนี่ คิดไม่ถอยคือคิดไม่ถอยยุ่งไม่ถอยความทุกข์ความทรมานภาย,นายในจิตใจ,ใจมันก็ยิ่งมากขึ้นมากขึ้นเพราะเราเสริมมันมันต้องมากดีไม่ดีสติไม่มีเป็นบ้าไปเลยนานวันนี้พูดถึงเรื่องวัตจับพ,พูดถึงเรื่องความสูนความไม่สูนตามหลักความจริงเป็นอย่างนี้ศาสนาจึงเป็นธรรมที่เหมาะสมที่สุดที่จะพิสูจน์ความจริงซึ่งมีอยู่ภายในตัวของเรา ทั้งที่ความสาคัญว่าศูนย์ทั้งที่เข้าใจว่าเข้าใจตามธรรมว่าตายแล้วเกิดความเข้าใจตามธรรมว่าตายแล้วเกิดนี่เป็นความเชื่ออันหนึ่งแต่ยังไม่จริงไม่จังต่อเมื่อเราได้เห็นในด้วยตัวของเราได้พิจารณาด้วยตัวของเรารู้ด้วยตัวของเราแล้วนั่นแหละความเชื่อนี้จึงจะเด่นเต็มที่เลยอันนี้เป็นความเชื่อที่เกิดขึ้นจากเราเองโดยอาศัยเชื่อคือความเชื่อตามหลักธรรมพุทธเจ้านั้นมาประพฤติปฏิบัต,บติอันนั่นแหละเป็นสิ่งที่มาผิด ออกดอกออกผลให้เราได้เกิดเป็นสมบัติของเราขึ้นมาเป็นความเชื่อที่แน่นอนตามหลักความจริงที่เรารู้เราเห็นด้วยการปฏิบัติของเรานี่เป็นสิ่งที่ยุติได้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอันใดกำเริบเลยภายในจิตใจนี่เป็นสมบัติแท้ขอให้ทุกทกท่านนำไปพิจารณาซึ่งเราเป็นผู้กอบปัญหาแบกปัญหานี้อยู่ด้วยกันทั้งนั้นแหละไม่ว่าใครแม้ผู้เทศด้วยเราอาศัยธรรมะพุทธเจ้ามาวินิจฉัยเป็นเครื่องตัดสินดําเนินตามนี้ให้รู้ตามนี้เห็นตามนี้หมดปัญหา ตามที่กล่าวมานี้จึงขอยุตตเพยงเท่านี้เองวัง